บ้านก็ทำน่ารักนะครับเล็กๆบ้านต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ดีนะ บรรยากาศก็โอเคนะครับแต่ดินมันไม่ พื้นแล้วก็ ทำหลังคาเป็นรูปตัวสามเหลี่ยมนะ ข้างหลังเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ข้างๆเป็นต้นไม้ครับใหญ่มาก โอ้ ท่อแค่ หกนิ้วก็ได้แล้วนะครับ นี่เป็นต้นไม้นะครับข้างๆ โอ้ต้นสวยมากต้นไม้ ใหญ่มาก มีเสียงนกนะครับธรรมชาติอยู่นะครับ ต้นไม้ก็ใหญ่นะครับ ที่ตรงนี้ประมาณน่าจะ ผมดูสุดๆแล้วน่าโอ้ประมาณสิบไร่นะได้ สิบไร่ได้นะครับ ต้นไม้ก็สวยงามดีนะเราน่าจะไปปลูก ทำรีสอร์ทของเรานะครับเดี๋ยวเราไปทำ ต้นไม้ใหญ่จริงครับ โอ้ต้นไม้อยู่เยอะแยะเลยนะครับ มีต้นไม้เยอะจริงๆนะครับ เป็นบ้านต้นไม้จริงๆนะครับ ต้นไม้บางต้นก็ตายก็ตัดไปแล้วนะครับ มีนกนะครับนก เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นสำหรับคนพักมาพักแบบ เอ่อเงียบสงบนะครับ มันเป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากนะครับพื้นก็เป็นพื้น ดินทรายธรรมดานะครับ ต้นไม้เยอะมากครับ น้องครับต้นนี้ต้นไม้อะไรเนี่ย
ไหนครับ
ต้นเนี่ยเยอะๆเนี่ยต้นอะไรอ่ะ
อ๋อต้นต้นยาง
ต้นยางเหรอ ยางที่เขาว่ายางนานี่นะใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเป็นต้นยางเนี่ย
ต้นยางแล้วมีลูกเป็นยังไงเคยเห็นไหม
เป็นเป็นลูกเป็นลูกที่ใบมันเป็นแฉกๆไปแล้วมันหล่นลงมาแล้วมัน
อ๋อเขาเรียกยางนา ที่เขาไปปลูกกันที่ตอนนี้เขาทำโคกหนองนาโมเดล
อ๋อ อ๋อนั่นแหละครับเวลามันหล่นมามันจะเป็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่นะครับ ต้นใหญ่มากนะ
ครับ
มันมันนานมากไหมเนี่ยต้นใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็นานนานหลายปีอยู่ครับ
หมายถึงว่าเราเกิดมาแล้วเจอเลยป่ะหรือไง
ใช่ครับมาเกิดมาก็เจอเลย
เนี่ยต้นเนี้ยนะอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
เออผมชอบต้นไม้ผมจะโอ้ใหญ่มากเลยผมไปดูที่ ที่ไหนอ่างทองเขาบอกเนี่ยต้นน่าจะใกล้ใกล้ใกล้ร้อยปีเขาบอก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าที่อ่างทองเขาจะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยที่ที่ไออนุสาวรีย์ป้ามาจัน แล้วมันมีวัดอยู่วัดอยู่โพเก้าต้นนะต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ยครับ
ได้อยู่ครับมันนานแล้วผมเจอเลยครับ
อ๋อ ผมว่าเป็นร้อยปีเพราะว่าเขาบอกประมาณเนี้ยเขาอยู่ตั้งแต่ รัตนโกสินทร์น่ะ หมายถึงว่าพอแพ้ใช่ไหมวัดวัดก็ล้างใช่ไหม
ครับ
แล้วต้นไม้มันขึ้นมาเขารักษาอนุรักษ์ไว้อย่างนี้เลยโอ้ยเป็นร้อยปีเนี่ยใหญ่มาก โอ้ดีครับ แสดงว่า
ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันแต่รู้ว่าเป็นต้นยางแต่เรียกยางอะไรไม่รู้
น่าจะยางนาครับถ้าถ้าเป็นบอกอย่างลูกมันนะ
ใช่ครับเนี่ยลูกมันจะเป็นไอ้ที่ปีกๆแล้วเวลาหล่นลงมา
ใช่ใช่ต้นยางต้นยางยางนาต้นนั่นผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปศึกษาอีกทีหนึ่งแต่ดีครับดีร่มรื่นดีคงคงไม่ขายเป็นให้นายทุนแล้วเนาะ
อ๋อไม่หรอกครับ
<laughs>
เออเขาก็เก็บเป็นแม่ทำรีสอร์ทอย่างนี้นะครับ
ใช่ดีดีผมชอบผมก็อยากทำนะ แต่ผมอยู่ไกลมากอยู่เชียงใหม่ <laughs> โอ้ใหญ่มากชอบใจจังบรรยากาศร่มรื่นนะครับบ้านสวนเรียกบ้านต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายทางเข้าให้ดูนะครับอันนี้เป็นป้ายเขานะครับ ขออนุญาตนะครับ บ้านต้นไม้นะครับ รีสอร์ทนะครับ เขาจัดสร้างแบบธรรมชาติจริงๆครับ บ้านต้นไม้รีสอร์ทนะครับมีเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับทางเข้านะครับทางเข้าก็โอเคครับโอ้ยดอกดอกนี้สวยมากเลยนะดอกไม้ผมไม่ทราบว่าต้นอะไรนะ แต่ดอกเขาสวยมากปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ Welcome บ้านต้นไม้รีสอร์ทนะครับ บรรยากาศน่ารักนะครับบ้านๆเป็นธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ใหญ่มากนะผมว่าเป็นร้อยปีแน่นะฮะ สองข้างเลยเดินเข้ามานี่มีแต่ต้นไม้นะครับ ผมถ่ายดู บ้านมีสองสายนะครับบ้านหลังคาสามเหลี่ยมมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยครับ หมดนะครับดูนะ ทองใหญ่มาก มีนกด้วย เนี่ยรบกวนเขานะ นี่ครับเราอยู่ต้นไม้ ใหญ่มากครับ ต้นไม้ใหญ่จริงๆครับ เสียงนกอยู่ตรงนู้นก็ล่างหัวงอกเลยครับ ไม่รู้ใช่ไหม มองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างบนนะครับ เอาละครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดนะครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ น่าพักราคาสมราคานะครับ แต่ว่าที่นี่สร้างมานานแล้วดูสภาพ